สั้นๆนะครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำไม้หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ Li-Ning AXFORCE BIGBANG นะครับ AXFORCE BIGBANG ในตอนนี้นะครับไม่ใช่ตัวเดียวกับที่เคยออกมาเมื่อปีก่อนๆที่เป็น 6U 7U อะไรนั่นนะฮะแต่ว่ามาในรอบนี้เนี่ยเขาปรับปรุงใหม่เปลี่ยนโฉมใหม่กลายมาเป็น Big Bang เวอร์ชันที่มันควรจะเป็นจริงๆผมอยากจะแนะนำไม้นี้นะครับเพราะว่าส่วนตัวใช้แล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็ด้วยค่าตัวของเขาเนี่ย แค่เพียง 2,990 บาท อันนี้ยังไม่รวมส่วนลดเวลาซื้อผ่านแอปต่างๆนะครับอาจจะได้ต่ำกว่านั้น 2,400 2,500 2,700 ก็แล้วแต่ช่วงที่โค้ดลดราคานะฮะซึ่งบอกเลยว่าหลังจากได้ตีไม้นี้แล้วราคาเท่านี้เนี่ย หาตัวจับได้ค่อนข้างจะยากนะครับสำหรับไม้ในเรทราคาประมาณนี้ นี่นะครับคือ AXFORCE BIGBANG นะฮะดูเผินๆตอนแรกนะครับเหมือนกับตัว AXFORCE 80 แต่ว่าไม่ใช่ครับทำสีไว้อย่างนั้นนะฮะ เป็นไม้ที่พูดตรงๆว่า ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะคือไม้ก้านกลางหัวหนัก character ไม้บุกนะครับแล้วก็ใส่เทคโนโลยีพวก HDF Shock Absorption Sonic Boom System แค่นั้นนะเป็นไม้ที่มีแค่นั้นจริงๆ
เทคโนโลยีที่พูดไป HDF Shock Absorption ก็ช่วยในเรื่องของการซับแรงกระแทกซับแรงสะเทือนที่ส่งมาเวลาเราตี แขนมาสู่ไหล่มาสู่อะไรแบบนี้นะฮะทำให้รู้สึกว่าไม้มันไม่ได้เป็นภาระของร่างกาย และที่สำคัญนะครับเทคโนโลยีที่ทำให้ไม้ตัวนี้เรียกว่า AXFORCE BIGBANG นั่นก็คือ Sonic Boom System เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มเสียงให้ดังขึ้นเวลาที่ไม้กระทบกับลูกนะฮะมีคนถามว่าในราคาเท่านี้พอจะไปชนกับตัว Cannon Pro ความแตกต่างนะครับของ Cannon Pro ก็คือก้านมันก็จะ 6.8 มิลนะฮะแล้วก็ก้านก็จะอ่อนกว่านิดนึงส่วน Big Bang เนี่ยก้านเป็นก้านกลางที่มีขนาด 7 มิลนะครับ
พูดถึง feel ตีแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าเกินค่าตัวไปเยอะอย่างที่เราคุยกันไว้นะฮะ feeling ของไม้นะฮะไม่ได้มีความแน่นไม่ได้มีความพรีเมียมเหมือนไม้ Li-Ning ที่ขายแพงๆนะครับแต่ใน rate ราคาเท่านี้ให้ความรู้สึกที่ดีได้นะฮะเป็นไม้ที่ตีแล้วรู้สึกว่าเราสามารถ control ลูกได้ดีเราสามารถวางลูกได้ดีมากๆและที่สำคัญคือเกมบุก ตัวนี้ทำได้อย่างไม่อายใครนะฮะ โดยรวมๆของผมแล้วเนี่ยหลังจากได้ใช้ตัวเนี้ย ก็จะมองไม้ตัวนี้ว่าเป็นไม้ที่ออกไปในแนวทางแบบว่า control กึ่งๆบุกนิดๆส่วนเกมหน้าเน็ตที่แบบอยากจะเล่นหน้าหรือว่าอยากจะดักหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องบอกตรงว่าไม้ตัวนี้มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นถ้าจะเอามาเน้นเล่นหน้าผมมองว่ามันก็ยังขาดในความเร็วของไม้เนี่ย แต่ว่า feeling โดยรวม character ของไม้โดยรวมแล้วเนี่ย มันให้เกมบุกที่ดีได้นะครับแล้วก็ให้เกมรับที่ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยไม้แบตหลายๆแบรนด์แพงขึ้นมากๆไม่ใช่แค่หลายๆแบรนด์นะตัวของ Li-Ning เองก็แพงขึ้นมากๆแต่ยังดีครับที่ทำตัวนี้ออกมาเหมือนว่าเขาเอา กำไรจากไม้อื่นๆ มาลงให้ไม้ตัวนี้ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะอันนี้พูดเล่นนะครับ แต่ว่าไม้ตัวนี้ก็โอเคนะฮะเราตีไม้ราคาไม่เกิน 3,000 แล้วก็ได้ feeling ที่แบบเราสามารถเล่นได้ดั่งใจเรา หลายๆอย่างที่เราต้องการมันก็มาอยู่ในไม้นี้ ไม่ต้องไปตีแล้วมันแบบพะวงเหมือนเวลาใช้ไม้แพงๆเล่นนะครับ ซึ่งผมว่าหลายๆคนที่ ใช้ไม้แพงๆก็น่าจะเข้าใจ feel นะเวลาเราตีเล่นคู่กับคนที่ไม่รู้จักกันหรือว่า คู่กับคนที่สนิทกัน มันก็ยังมีบ้างนะที่เวลารับแล้วมันไม้มันกระทบกัน ดังนั้นแล้ว มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าเราเสียเงินซื้อไม้นะครับ เราไม่ใช่นักกีฬาที่เขาเอามาให้เรา ทางนั้น อุปกรณ์ไม่แพงที่มันช่วยทำให้เรากล้าเล่นมากขึ้นเนี่ย ผมว่ามันจะทำให้เราโฟกัสเรื่องการตีการวางแผนในเกม มากกว่าการที่เราจะไปโฟกัสว่าเราจะต้องระวังไม่ให้ไม้มันบวกนะฮะ อันนี้เป็นข้อดีของไม้ราคาไม่แพง พูดถึงว่า 2,990 บาทมันไม่แพงเหรอ ถ้ามีใครดูคลิปนี้อยู่ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะ ไม่ได้แพงสำหรับตอนนี้แล้วนะครับ ที่แต่ละแบรนด์ราคาแตะ 6,000 หมดแล้ว แล้วยิ่งบางแบรนด์เนี่ย ที่ของขาดตลาดหาไม่ได้ราคาก็โหม resale ขึ้นไปอีก 6,000 7,000 อะไรอย่างเงี้ย มันก็ น่าคิดนะว่าเราเอามาตีแบตเพื่ออะไรเนี่ย พอเราไปโฟกัสเรื่องอุปกรณ์เยอะเกินไปแล้วราคาที่เราจ่ายไปเนี่ยบางทีมันก็ นะพอมันหักมาหรือว่ามันมีปัญหามาเราก็ เครียดก็กังวลอีกนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ AXFORCE BIGBANG นะฮะใช้มาแล้วชอบจริงๆครับ เป็นไม้ตีง่ายนะฮะสบายๆ แต่ว่าทุกอย่างมันกลางๆไปหมดจนมันอาจจะไม่ได้เด่นสักด้านหนึ่งแต่ผมว่า ด้านที่เด่นแน่ๆนะคือราคาและก็ feeling ที่ได้ 2,990 อันนี้คือคุ้มมากๆ งานสีสวยมากนะฮะ และที่สำคัญใครมือเล็กชอบ grip G6 ไม่ต้องไปเหลาแล้วนะฮะ เพราะว่าด้ามจับเนี่ยเล็กอยู่แล้วนะครับ ก็ ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับไม้ตัวนี้ วิดีโอนี้ไม่มีคลิปตีนะฮะ ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจ AXFORCE BIGBANG มีจำหน่ายด้วยกัน 2 น้ำหนักและ 2 สีนะครับ มี 4U แล้วก็ 5U สีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ก็เป็นไม้ที่ขึ้นเอ็นได้ไม่เกิน 28 ปอนด์นะครับ แล้วก็ grip ขนาด G6 ตอนนี้ก็วางจำหน่ายแล้ว ใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ